สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุน วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมจิรติขันติพโลและทีมงานครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เราก็คงรับรู้ข่าวของเฟดในเรื่องของการรายงานการยุติ QE นะครับ หลังจากช่วง 2 วันที่ผ่านมาครับ วันที่ 28 แล้วก็วันที่ 29 ตุลาคม มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐ หรือว่า FOMC โดยมี 2 ปัจจัยหลักๆ ที่ตลาดคาดการณ์ในการประชุมครั้งนี้ของเฟดครับ เรื่องแรกคือเรื่องของการยุติ QE ครับหลังจากที่สหรัฐมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการซื้อพันธบัตรและก็สินทรัพย์ต่างๆ ผ่านนโยบาย QE มาตลอดนะครับ แล้วก็เดือนสุดท้ายนี่คือเดือนล่าสุดอยู่ที่ 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีประกาศออกมาแล้วครับว่าเฟดจะยุติ QE ลงในเดือนนี้ครับ ส่วนเรื่องที่2ครับคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับ หลังจากที่เฟดได้มีการยุติ QE ลงไปนะครับ ก็มีการประกาศออกมาว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยต่ำเข้าใกล้ 0% ไว้อีกระยะหนึ่ง ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้ครับจะส่งผลกับค่าเงินบาทอย่างไรบ้างครับ เราจะไปพูดคุยกับคุณฐานิต สาธราวหะผู้อำนวยการฝ่ายค้าเงินตราระหว่างประเทศธนาคารธนชาติอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณฐานิตครับ
ครับสวัสดีครับครับผม
ครับสำหรับแนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ครับหลังจากที่เฟดมีการยุติ QE ไปครับคิดว่าแนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆพอหลังจากที่เฟดมีแถลงการออกมาเนี่ยดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับทุกๆ currency เลยนะครับครับผมก็ดอลลาร์บาทเองนี่ก็ ค <coughs> ราวนี้ก็มาอ่อนสุดที่ 32.57 นะครับ
ครับ อย่างนี้นี่ถ้าเกิดเทียบกับเงินดอลลาร์เทียบกับเงินบาทนี่ฮะเมื่อเปรียบเทียบกับเงินสกุลอื่นๆระหว่างดอลลาร์ต่อยูโรหรือว่าดอลลาร์ต่อเยนถือว่าตอนนี้ดอลลาร์ต่อบาทเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงจนน่าเป็นห่วงไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับก็ดูแล้วก็ปกตินะครับเพียงแต่ว่าตัวที่เราเห็นอ่อนมากที่สุดเนี่ยรู้สึกจะเป็นเยนนะครับเยนเนี่ยกลับมาที่109เยนนะครับ
ครับ
เยนเนี่ยก็คือทั้งอเมริกายกเลิก QE ด้วยแล้วก็ตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เหมือนกับว่า <coughs> ก็คือ ตัวนายกเองก็มายอมรับว่าการขึ้นภาษีดอกภาษีมูลค่าเพิ่มไปเนี่ยก็ส่งผลกับกำลังซื้อของประชาชนค่อนข้างมากนะครับครับผม
ครับถ้าเกิดมองในระยะยาวครับค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์ฮะในระยะยาวจะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่าครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับก็คือว่าพอหลังจากเฟดที่ยกเลิก QE แล้วเนี่ยนะครับก็แถลงการก็คือหมายความว่าตอนนี้ก็คือทางเฟดเองเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่เนี่ยคงต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยทางน่าจะเป็นตัวเลขหลายๆตัวนะครับก็คือเดี๋ยวตามมาด้วยคืนนี้ก็คือตัวเลข
ครับ
GDP quarter 3นะครับแล้วก็
ครับ
สัปดาห์หน้าก็คือเป็นตัวเลขการจ้างงานในวันศุกร์นะครับแล้วก็มีของทาง
ครับ
ECB แล้วก็อังกฤษในวันพฤหัสสัปดาห์หน้าช่วงนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปในตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนี้จะมีความสำคัญมากขึ้นนะครับครับผม
ครับ อย่างนี้ปัจจัยที่กระทบกับค่าเงินบาทในช่วงนี้นี่มีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องติดตามเป็นพิเศษฮะ
ครับผมก็จริงๆเนี่ยก็คือ ช่วงนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆก็คือต่างชาติเนี่ยก็ขายทยอยขายหุ้นแล้วก็ขายพันธบัตรมาโดยต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ครับ
ตัวเทรนดอลลาร์ดอกเบี้ยเองดอลลาร์เองเนี่ยก็น่าจะมาเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดอลลาร์บาทเองก็คงจะอยู่ในขาขึ้นเช่นกันนะครับแต่ว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของดอลลาร์บาทนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าพอ
ครับ
จะขยับ เป็นการขยับ band ของช่วงการวิ่งเนี่ยขึ้นไปข้างบนอีกนะครับคิดว่าด้านล่างเนี่ยคือแนวรับน่าจะอยู่ที่3245แล้วที่แข็งๆก็คือประมาณ3235นะครับส่วนด้านบนก็
ครับ
target ก็คงอยู่ประมาณ3265ครับ
ครับหลังจากเห็นค่าเงินของสกุลหลักๆเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยฮะเรามีการคาดการณ์ว่าเม็ดเงินจะไหลเข้าไปที่ตลาดไหนหรือว่าสินทรัพย์ประเภทไหนเป็นพิเศษไหมครับในช่วงนี้
คือช่วงสั้นๆเนี่ยแล้วมันก็ประกอบกับช่วงปลายปีด้วย
ครับ
นะครับก็คือผมว่าคงจะมีการ ปิด position หรือทำกำไรกันก่อนนะครับในที่สุดแล้วคงส่วนหนึ่งก็คงต้องกลับไปที่ ดอลลาร์นะครับคราวนี้เนี่ย QE ถึงแม้จะยกเลิกอยู่เนี่ยแต่ในแง่สภาพคล่องนี่มันก็คงยังมีอยู่เพียงแต่ว่าสภาพคล่องของที่เป็นดอลลาร์มันจะทยอยลดลงไปจากในตลาดนะครับแล้วก็คงจะมีส่วนหนึ่งที่หมุนกลับไปถือดอลลาร์ครับ
ครับ ครับสุดท้ายครับคำแนะนำสำหรับผู้นำเข้าแล้วก็ส่งออกในช่วงนี้ครับควรจะซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าทำประกันความเสี่ยงช่วงนี้ยังไงดีครับ
ต้องเรียนนี้คือเทรนด์ดอลลาร์บาทนี่คงจะค่อยๆขยับขึ้นแต่ว่าจะไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเป็นขาเดียวนะครับถ้าเราเห็นขึ้นแรงๆนี่ก็สามารถขายได้แต่ว่าถ้าลงมาแรงๆก็ซื้อได้เพียงแต่ว่า band ก็คงอยู่อย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือ step แรกก็คงอาจจะรับก็คงแถวประมาณ3245นะครับด้านบนก็คือถ้าเห็นขึ้นแรงๆจริงๆเนี่ยก็คงขายได้ครับผม
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับผม
ครับหลังจากเฟดยุติ QE ไปนะครับก็จะเห็นแนวโน้มค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับโดยค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นตามค่าเงินต่างๆในภูมิภาคนะครับซึ่งนักลงทุนนะครับก็ต้องจับตาปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ครับและนี่คือทั้งหมดในช่วงของ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนครับ